ครูบาอาจารย์เคยสอนหลวงพ่อมาหลวงปู่เทศ เคยสอนวิธีทำสมาธิแบบลัดย่อลัดสั้น ท่านบอกหายใจเข้า แล้วกลั้นไว้ แล้วก็เอาความรู้สึกเนี่ยไปจับตรงที่ความรู้สึกว่างๆความนิ่งๆ ลองหายใจเข้าแล้วกลั้นไว้นะรู้สึกไปที่ความรู้สึกนิ่งๆนะให้ใจไปอยู่กับความรู้สึกนิ่งๆแป๊บหนึ่งชั่วลมหายใจเดียว ถึงเวลาก็หายใจปกติแล้วนะ นะทำสักสองสามรอบก็ได้อยู่กับโลกต้องเป็น จะได้ ไม่เครียดเกินไปไม่เหนื่อยเกินไปไม่สติแตก เวลาโกรธมากๆเดินหนีก็ไม่ได้อะไรนะ กลั้นใจไว้นิดนึงเดี๋ยวก็เลิกโกรธ เนี่ยมันอันนี้เป็นแท็กติกนะ แท็กติกไม่ใช่หลักของการปฏิบัติเป็นอุบาย ใช้ในยามจวนตัว